พวกเราเนี่ยดูรายการข่าวใส่ไข่แล้วเราเห็นว่าพี่จิกกัดกันอยู่ตลอดเวลาเลยเอาจริงๆรักกันหรือเกลียดกันพี่
อ่า
เกลียดบ้างรักบ้าง
อ่า
เกลียดบ้างรักบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยพี่กับมดดำเนี่ยรู้จักกันมาก่อนหน้านั้นแล้วสมัยก่อนอ่ะมดดำเขาชื่อว่าสุศิษดามาเจออีกทีตอนที่เขาไปรายการชั่วโมงพิศวงกับคุณป๋องกพล
โอ้โหนะ กระทันกันหรือเปล่าอ่ะ
ก็ไปล่าผีกันที่รู้สึกจะเป็นโรงแรมร้างแถวแถว
อ่า
หัวลำโพงใช่ไหม
ใช่ใช่
เออแล้วเขาก็ไม่กลัวเขาก็เดินขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่ว่าคือไม่เคยเห็น
ใช่เนาะ
กระเทยห้อยพระแบบเยอะขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะแค่ไหนพี่
โอ้โหแบบเยอะเป็นอย่างนี้เลย
เยอะกลัว
ห้อยพระ
แล้วที่พี่มดบอกว่ามีเรื่องกับใครก็ได้ในวงการยกเว้นหนุ่มกรรชัยคืออะไรคะ
ใช่
ไอ้นี่มัน
ทำไมอ่ะทำไม
มาเฟีย
จริงเหรอ
หรอ
จริง
หรอ
หนูกลัวนะเนี่ย
หนุ่มบอกว่าถ้าสมมติไม่มาเคลียร์กับหนุ่มก่อนนะ ห้ามเข้ารายการที่หนุ่มทำพิธีกรว่ะ
ก็คุยกันโอเคตกลงได้ค่ะเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวคุยกับคนนี้อ่ะเดี๋ยวคุยกับคนนั้นนะพี่ก็ไปคุยสุดท้ายไม่ซื้อกูว่ะ คือสุดท้ายไม่ซื้อกูว่ะพอไม่ซื้อเสร็จอ้าวแล้วไงอ่ะคือไม่ซื้อเสร็จปุ๊บไอ้คนที่ผมไล่เขาออกไปแล้วที่ไม่ต้องซื้ออ่ะเพราะจะเอาอันเนี้ย
อ้าว
อ่า
ก็เสียสิทธิ์ไปหมดถูกป่ะ
อืม
ก็จริงๆอย่างพี่มดนะให้ฉายาว่าหนุ่มมาเฟียแต่พี่พี่พี่หนุ่มเองก็มีฉายาพี่มดนะ
อ่ะ
มดดำรู้โลกรู้
เอานี่เรื่องจริง
อ่ะถามออฟ
ข
อันนี้คือเรื่องจ
ดู
า
ริง
เอาจริง
แกเข้าใจผิดหมดเลยเว้ยคนที่รู้ทุกเรื่องไม่ใช่ฉันเว้ย
ใคร
กรรชัยเว้ย
เฮ้ย
ออฟทุกเรื่อง
แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือ
ค่ะ
เวลาทำอะไรเขาทั้งคู่ไม่ได้เลยจริงๆนะ
ไม่ได้เลยพี่มดเนี่ยหญิงเห็นตั้งแต่ตึกซีมิกยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นนะ
ดูดีกว่าอายุที่ที่เราเป็นไง
แค่แบบ แปลกเว้ยเวลาที่แบบทุกข์สุดๆอ่ะ
อืม
อยู่ดีเหมือนเหมือนในหนังอ่ะ จะเห็นเขาเดินเข้ามาเว้ย
อืม
นี่ตอแหลป่ะเนี่ย
อย่างย่าตายอย่างเงี้ย
โอ้โห
ฮะอย่างย่าตายอย่างเงี้ย
พี่
อ่า
เหมือนเขาจะรู้ว่า
ฮะ
ว่ามีอะไรแล้วหลังๆแบบเริ่มโทรหาพ่อด้วยอ่ะนึกออกป่ะ
อืม อืม
ไปถึง
ชอบพิธีกรคนไหนมากที่สุดฉันตอบสองคนก็คือสัญญาคุณากรกับกรรชัยกำเนิดพลอยเออ
เออ
วันหนึ่งฉันอยากจะเป็นพิธีกรเหมือนเขา
อืม
หนูรู้มาว่าที่พี่หนุ่มมีเสน่ห์แบบนี้เขามีเสน่ห์มานานแล้วนะเพราะแต่ก่อนเนี่ยเขาซื้อน้ำหอมแจกสาวๆนะจริงป่ะ
เฮ้ย
เพื่อนฉันก็ได้เยอะอยู่เหมือนกัน
อ้าย แรงมาก
อันนี้หนูไม่เกี่ยว อันนี้หนูไม่
ไม่ใช่หรอกเอาง่ายๆนางชอบกัดฉันเว้ย
อ่า
ว่าทุกวันนี้ถ้ากินขวดมาดามฟินเข้าไปได้อ่ะฉันคงกินเข้าไปแล้วแล้วนางก็จะกัดกัดกัด
เออ
ไม่ไม่แต่จริงๆแล้วไอ้ไอ้มาดามฟินเนี่ยอันนี้คือต้องต้องยอมนาง
ฮะ
คือมันหอมจริงๆคือตัวพี่เองอ่ะพี่เป็นคนชอบน้ำหอมผู้หญิงจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะมาเจอดีเจพุทธ
อืม
อืม
พุทธกับจุ๋ย
อ่า
อืม
เขามาออกมาดามฟินเขามานั่งขาย
พอเราตื่นมาเรารู้สึกว่าเหมือนเขายังวนเวียนอยู่อยู่บนเตียงกับเราแต่คือกลิ่นมันติดผ้าห่มที่แบบเขาปีนขึ้นมา
อื ม
วันเช้าวันนั้นเป็นวันแรกที่ได้ใช้น้ำหอมกลิ่น
หอมเรา
Fin in Love ค่ะ
ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกพอเขาออกไปแล้วก็ก็ไปหาดมตามโซฟา
โอ้ย
อุ้ยเหมือนคนโรคจิตเหมือนกันเนาะ
เอออันนี้เรื่องจริงจนกระทั่งแบบ อ๋อกลิ่นของพุทธกับจุ๋ยเมื่อกี้เขามาออกมาดามฟินแล้วเขาพ่นเอาไว้แล้วมันติด
อืม
ก็ไม่อยากจะเชื่อเว้ยออฟวันนั้นผู้ชายซื้อเนี่ยแหละขอได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมลดค่าตัวให้ว่ะออฟ
อ่า
เฮ้ย
โอ๊ย
พี่อะใช้สีดำตัวเดียวจริงๆคือสีดำฉีดก็เป็นกลิ่นหนึ่ง
ก็คือเซ็กซี่ที่สุดสีดำนี่ Fin in Black Summer
แต่จริงๆต้องต้องยอมรับเขาอย่างหนึ่งจริงไอ้มาดามฟินเนี่ยเพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันจะไปผสมกับเหงื่อของเรากลิ่นกับกลิ่นของเราเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นกลิ่นเฉพาะตัว
อืม คือแต่กลายเป็นว่าทุกวันนี้แปลกมากเลยเพราะว่าเขาบอกไอ้มาดามฟินอย่างที่พี่หนุ่มบอกว่ากลิ่นตัวของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันไอ้ตัวนี้มันจะไปปรับกลิ่น
โอ้ยชอบกิน
ใช
อย่างตัวมัม่เองก็ตอนแรกๆไม่เชื่อเราก็ใช้แบบ counter brand จนวันหนึ่งมาใช้ไอ้ตัวเนี้ย
อืมแล้วกลิ่น
เลยนะ
อืม
ติดทนนานข้ามวันข้ามคืนแล้วก็นี่เพิ่งได้เพิ่งได้รางวัลด้วยใช่ไหมคะเป็นแบบของ
ฮะ
Elle ของหนังสือ Elle เลยว่าเป็นแบบ
ใช่
อ่าแล้วก็มีจากสถาบันอิฟล่าด้วย
ใช่
จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาได้
อืม
ใช่
อ่านี่
รับรองว่าเป็นเป็นเป็นน้ำหอมแบบว่าเกรดพรีเมียม
ออฟค่ะออฟ
ทั้งตัวแล้วนะคะคุณปองศักดิ์ตอน
ทั้งตัวแล้วนะคะ
ใช่
นี้
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ด้วยนะบางคนเนี่ยพอซื้อไปปุ๊บแล้วพอฉีดปั้งแล้วดมเลยเนี่ยแล้วบอกโอ๊ยไม่เอามันฉุนไม่ใช่นะคุณฉีดแล้วคุณทิ้งไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ใช่
อืม
คือการที่คุณจะดมกลิ่นน้ำหอมมันไม่ได้หมายว่าคุณฉีดปั้งแล้วคุณดมอย่างนี้เลยนะคือถ้าฉีดอย่างนั้นนะ ยังไงมันก็ฉุนจะเป็นน้ำหอมอันไหนก็ฉุนแต่ถ้าคุณฉีดแล้วคุณทิ้งไว้สักพักหนึ่งอ่ะแล้วกลิ่นมันจะค่อยๆซึมเข้าไป
อืม
อืม
แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะออกมาพร้อมกับกลิ่นกายของคุณ
จริง
อืม
อันนี้คือสำคัญ
เพราะจริงๆแล้วมันเป็นหัวน้ำหอมมาจากฝรั่งเศส
ใช่
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นหัวน้ำหอมมาจากฝรั่งเศสออฟแล้วก็เมื่อมัน
อืม
mix กันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง
อืม
มันเพิ่มเสน่ห์
มัน มันเพิ่มเสน่ห์อ่าถูก
ใช่
อืม
อืมเพิ่มเสน่ห์